สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดแชร์นะ จะเป็นแชร์โพสต์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะดันแชร์ดันไลค์นะครับ หรือว่าจะดันผู้ติดตามของตัวเองนะครับ เป็นแฟนเพจหรือโปรไฟล์ ก็ทำตามผมนะครับ ที่ผมจะมาทำก็มีหมดเลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับเปิด Google ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยแล้วว่า SMM ดอลลาร์แบบนี้นะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าใครมีดีสามารถลงชื่อใช้ได้เลยเนาะหรือจะมาลงชื่อใช้งานด้วย Google ก็ได้นะครับเขาจะมีฟังก์ชัน Google เข้ามาแล้วนะ สะดวกสบายมากเลย แล้วก็ถ้าใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครใช้งานนะครับด้านล่าง ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับให้ทุกคนทำการกรอกให้ครบถ้วนนะครับเนาะทั้ง 4 อย่าง อีเมลชื่อผู้ใช้นะครับมั่วได้นะครับ แต่ยังไม่ใช้อีเมลจริงเนาะชื่อผู้ใช้จริงก็ไม่ต้องนะครับแล้วก็ติ๊กช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครใช้งานไปนั่นเองนะครับ เราจะมาลงชื่อใช้งานกัน แล้วเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนนะครับมาดูที่หมวดหมู่หมวดหมู่นะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์ม Twitter Telegram นะครับ Shopee Line YouTube Instagram หรือว่า IG TikTok นะครับ แล้วก็ Facebook นั่นเองนะครับเขาก็จะมีอยู่ 5-6 แพลตฟอร์มเนาะ ที่เป็นการเพิ่มต่างๆ ไม่ว่าเป็นเพิ่มยอดไลค์นะครับ เพิ่มผู้ติดตามนะครับ เพิ่มแชร์ อย่างที่ผมจะมาทำเนาะแล้วก็จะเป็นเพิ่มคนดู live stream นะครับ เพิ่มชั่วโมงอะไรว่าไปนะครับ ทุกคนสามารถเลือกดูได้เลยนะครับในแต่ละแพลตฟอร์มเขาจะมีเขียนอยู่ ส่วนผมก็จะมาตรงหัวข้อ Facebook ตรงนี้นะครับ แล้วก็หาคำว่าเพิ่มยอดแชร์นะครับ ตัวนี้แล้วดูตรงบริการนะครับ ก็จะมีราคาต่างๆเนาะหรือไม่ก็ คุณภาพต่างกันนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ทำการดูเลยนะครับเนาะผมก็จะเป็นหัวข้อนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอหัวข้อลิงก์นะครับลิงก์ก็ง่ายๆเลยนะครับลิงก์โพสต์นั่นเองนะครับ กดไปที่วันที่และเวลานะครับของโพสต์นะหรือว่าจะเป็นรูปวิดีโออะไรต่างๆนะครับก็กดมาที่ตรงนี้แล้วปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะนะครับทำการก๊อปลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วเอาไปวาง แล้วเจอหัวข้อจำนวนนะครับ อันนี้คือจำนวนยอดแชร์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มเนาะขั้นต่ำก็จะอยู่ที่200นะครับ ผมก็ปั๊มไปนะครับ200พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาทุกคนนะครับ กดส่งไปได้เลย ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนแค่ทำการรอยอดแชร์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลย มีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับเนาะขออนุญาตไปดูยอดแชร์เดิมจะมี 55 นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับ 55 ตัวนี้ในเวลาที่ทำการรอนะครับ ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์กันต่อเลย จะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับบอกเราด้วย เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ สามารถแจ้งเขาได้เลยเนาะเพียงแค่ก๊อปเลขออเดอร์ตัวนี้ไปเดี๋ยวแอดมินเขาทำการดูแลให้นั่นเองนะครับมีหัวข้อวันที่หัวข้อลิงก์ค่าใช้จ่ายบริการสถานะบอกหมดเลยนะครับเนาะในหัวข้อนี้หัวข้อต่อไปนะจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 4 ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นสแกน QR Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน QR Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับ ให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นสำหรับสแกน QR Code นะ เอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะ จนกว่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็เงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับ รอไม่นานนะครับ ระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมด บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับ จะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับ มารวมกันอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับ แล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอย่างที่ต้นคลิปนะครับทำไปเนาะมันจะขึ้นตรงนั้นนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับ ถ้าเราติ๊กดาวไว้ สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับ ให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ และหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตัวนี้นะครับให้ทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ แล้วก็ส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ จะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับ แต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับ ที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับ แค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับ สามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ Copy ลิงก์ของตัวเองนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับ อันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับ เติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 3% นะครับเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะ เราก็จะได้ 3% ตรงนั้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในแต่ละหัวข้อของ SMM Dollar นะครับ ก็หมดแล้ว ขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ยอดแชร์ก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 346 แล้วนะครับเนาะก็ปั๊มไป 200 นะครับเขาก็จะมีแถบกันให้มามากเลยนะครับ แบบนี้เลยถ้าใครนะครับสนใจดันแชร์นะครับ ดันไลค์นะครับ หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มตัวอื่นนะครับ ดันอะไรต่างๆ ก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยนะ เดี๋ยวส่วนการใช้งานเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้ามาได้เลย วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ